วันที่ 12 มกราคม 2567 ค่ะ นายชัยวัชรงค์ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยค่ะว่านายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลปัญหาฝุ่น โดยกรุงเทพมหานครขานรับมอบจุลินทรีย์พิเศษให้กับเกษตรกร และเชิญชวนประชาชนคนกรุงร่วมแคมเปญรถคันนี้ลดฝุ่น เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง หรือไส้กรองลดฝุ่น PM 2.5 ค่ะ โดยกรุงเทพมหานครดำเนินโครงการเพื่อแก้ไขปัญหา ลดความรุนแรงปัญหาสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร โดยต่อการเผาชีวมวลจากการเกษตรมากขึ้น ทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครหรือปริมณฑล ทางกรุงเทพมหานครจึงได้ร่วมมือกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มอบจุลินทรีย์พิเศษให้กับเกษตรกร ซึ่งเป็นสูตรพิเศษที่สามารถหมักชีวมวลได้รวดเร็วขึ้นจาก 30 วันเหลือเพียงแค่ 7 วันค่ะ เพื่อให้ประชาชนลดจำนวนฟางข้าวที่ต้องเผาลง รวมทั้งได้ร่วมกับ 15 บริษัทค่ายรถยนต์และผู้ค้าน้ำมันจัดแคมเปญรถคันนี้ลดฝุ่น ชวนคนกรุงเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหรือไส้กรอง นอกจากร่วมช่วยกันลด PM 2.5 ยังมีผลดีต่อเครื่องยนต์ของผู้ที่เข้าร่วมแคมเปญ จากข้อมูลของกรุงเทพมหานคร โครงการรถคันนี้ลดฝุ่น ข้อมูลถึงวันที่ 9 มกราคม 2567 มีรถเข้าร่วมโครงการเปลี่ยนไส้กรองแล้ว 41,488 คัน ช่วยลดฝุ่น PM 2.5 ได้ 2% ค่ะ ซึ่งมีการตั้งเป้าเปลี่ยนไส้กรองรถจำนวน 300,000 คัน เพื่อช่วยลดฝุ่น PM 2.5 จากภาคการจราจรได้ 15% ในส่วนของกรุงเทพมหานคร ประชาชนสามารถตรวจสอบข้อมูลคุณภาพอากาศก่อนออกจากบ้านผ่านแอปพลิเคชัน AirBKK หรือเว็บไซต์ www.airbkk.com ค่ะ ทั้งนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีห่วงใยประชาชนต่อสถานการณ์ PM 2.5 โดยได้กำหนดแนวทางการทำงานให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งหามาตรการลดผลกระทบ แก้ไขปัญหาเพื่อดูแลสุขภาพของประชาชน โดยนายกรัฐมนตรีได้ดำเนินการในทุกช่องทางเพื่อแก้ไขปัญหาให้ดีขึ้น ในช่วงที่คุณภาพอากาศเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ ขอให้ประชาชนระมัดระวัง ปฏิบัติตามคำแนะนำโดยเฉพาะประชาชนกลุ่มเสี่ยงค่ะ